มีเพื่อนๆถามมาค่ะว่ากระเป๋าดามเมียนนะคะน้องใส่ขวดน้ำได้ไหมคะ อันนี้มันเป็นทรงแนวนอนนะคะก็คือ ขวดน้ำนะคะถ้าจะใส่นะคะเราต้องใส่เป็นแนวนอนนะคะ อันนี้เป็นขวดน้ำขนาด 600 ml นะคะ ถึงจะปิดแล้วก็รูดซิปได้นะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะเราลองใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวไปดูนะคะ ก็ได้อยู่นะคะแล้วก็ลองใส่ ซิปหน้านะคะลองใส่โทรศัพท์นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆถามว่าเอาแล้วถ้าเกิดใส่เป็นแนวตั้งได้ไหมเราลองดูนะคะ ถ้าเราใส่ขวดเป็นแนวตั้งนะคะ ก็จะได้ประมาณ นี้นะคะ นี่ค่ะ ขวดน้ำนะคะก็จะสูงประมาณนี้ค่ะ ค่ะถ้าสนใจนะคะทักแชทหา Noi Kimchi แม่ค้าสวยใจดีและน่ารักขอบคุณค่ะ น้องดาเมียนค่ะ